ณ ธุดงคสถานอำนาจเจริญนะครับได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับและสาธุชนร่วมกันตักบาตรเป็นจำนวนมาก ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาอนุชาอภิชาโตส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ และประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญครับให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรวิชินโสมอินเป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เมตตานะครับในการเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนทุกท่าน คณะท่านเจ้าภาพครับนำกล่าวคำถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทาน และร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตก่อนใส่บาตร จากนั้นนะครับคณะสงฆ์ได้แปรแถวเมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนทุกท่าน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตักบาตรฉลองพระใหม่ในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญได้สั่งสมบุญใหญ่กับพระภิกษุผู้บวชใหม่ เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของชาวพุทธที่ได้ตักบาตรร่วมกันและร่วมกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบไป ส่วนคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะครับที่บุตรหลานและคนในครอบครัวได้บวชก็ต่างมีความปลื้มปีติยินดีที่ได้มีโอกาสมาใส่บาตรแด่พระลูกชายพระหลานชาย ได้เห็นบุตรหลานออกบวชในพระพุทธศาสนา อีกทั้งได้ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย คุณพ่อคุณแม่เองก็จะได้รับการยกฐานะนะครับจากทายกทายิกาขึ้นเป็นญาติของพระพุทธศาสนา ดังพระเจ้าอโศกมหาราชาที่ได้รับการยกฐานะเป็นญาติของพระศาสนาเมื่อถวายพระราชโอรสพระราชธิดาออกบวชในบวรพระพุทธศาสนาด้วยนั่นเอง อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาครับ